จากนี้จะพาพี่น้องพบกับ พระเอกผู้นำทีมงานนะครับ
คุณผู้ชมอย่าจับเหล็กด้านหน้าเวทีนะครับ อย่าเข้าใกล้โครงเหล็กนะครับ
รัก มาแล้ว
ถ่ายดาวให้หน่อย
ศรรามมาแล้วดวงแก้วมาด้วยน้ำเพชรคนสวยมากันทั้งสามที่สี่คนเล็ก พระเอกศรรามขอกราบงาม
เสียงปรบมือหน่อยพี่น้องโอ้โหยังอยู่กันเยอะครับขอบคุณครับ
ด้วยความเต็มใจ ศรรามขอกราบท่านที่เป็นเจ้าภาพขอกราบขอกราบขอไหว้ขอไหว้ คุณย่า คุณยาย
โอ้อัดวิดีโอกันหมด
คุณยายขอไหว้ทุกคน
เอามีแต่คนอัดวิดีโอกันหมด
ขอกราบคุณย่าแจ่มตระกูลไพเราะให้ท่านแข็งแรงอายุยังยืนนานจงอยู่เป็นร่มโพ ร่มไทรให้กับลูกหลานให้อายุยั่งยืนนาน ร่ำรวยเจริญ ขอไว้พร เอ่ย เอ่ยขอไว้พร กลอนแหล่หนุ่มสาวเฒ่าแก่พ่อแม่ทั้งหลายชายหญิง หญิงนั่งโปรดฟัง บรรยายให้ท่าน ทั้งหลาย จงคลายนิวรณ์ให้ท่านสมหวัง ดังตั้งมโน ให้ท่านสุขโข สโมสรให้ท่านสุขใจ เมื่อแบงค์ให้พรอย่าได้เดือดร้อนไปทุกเวลา ขอแห้งเหลือเกิน จิบน้ำสักหน่อย
ช่วงนี้จะลองแหล่เข้าในเรื่องกันเลยครับนี่ รับบทเป็นคนเมาครับพี่น้องคุณหนูน้องดูได้ แต่อย่าไปทำตามครับเป็นสิ่งไม่ดี นี่คือการแสดง
สิงแก้วขี้เมาเพราะเหล้าในขวดเอาเหล้ามาดวด เอาขวดมาอุ้ม เป็นหนุ่มที่เมาที่เหล้า มารุมดื่มเหล้าเขาก็ลุ่มเป็นหนุ่มที่เมา เขาว่าเมาเหล้า
มีเพื่อนก็ต้องเมาครับพบกับดาวตลกน้องบาส
เย็นนี้ วันพักเขาว่า เมารักมันหนักกว่าเหล้า
พร้อมด้วยดาวตลกน้องเต๋า
เขาว่า เมารัก มันหนักไม่เบาแต่คนเมาเหล้า นั้นเมาเกเร ชีวิตศรรามเคยลืมสง่า ที่สินข้อหา สุราเขาห้ามผู้ข้อตัดสิทธิ์ชีวิตเสื่อมทราม ชีวิตรุ่มรามเพราะดื่มสุรา
ขอบคุณคุณแม่ครับ มอบรางวัลกับดาวตลกของเรานะครับ
เป็นคนขี้เหล้า
นี่ครับ
สาวๆไม่เฉียด
ขอบคุณครับคุณแม่
ก็ ชอบเรียกของเบียดของบัง
อ้าวน้องเต๋า
ศรรามวันนี้ ไม่มีตังก็เงิน คนบ้า มีตังก็เอา ได้ตังใส่มือจะซื้อข้าวแกง ได้ใบแดงๆจะแบ่ง
ขอให้คุณแม่อายุมั่นขวัญยืนครับ
ซื้อเหล้า ต่อไปอย่าอวด เทขวดน้ำเมารู้ตัวว่าเหล้า น้ำเมาไม่ดี
ขอบคุณคุณแม่ครับมอบรางวัลให้กับพระเอกศรรามของเรานะครับ
เอง
ไอ้หนูป้อมได้ลูก
ได้ครับ ครับ อนุญาตครับ
สองมาตรฐานกันเหเลย
ไอ้หนูป้อมพอเลยไม่ได้
ฮัลโหลฮัลโหล
ขอบคุณนะครับ ครับครับ ครับ
โอ้โห
จะรอให้นะฮะอยากให้คุณแม่นะ แม่จ๋าแม่แม่ เอ้ย เอ้ย ยแม่จ้าแม่ดูแลปกป้อง ประคับ ประคองเมื่อลูกอยากเห็น แม่เอ่ยโอบอุ้มให้ชุ่มให้เย็นเหมือน เดือนเพ็ญที่พองอำไพ แม่อุ้มชู เอ็นดู รักแม่มีเรือนตักให้ พักอาศัย แม่มีน้ำนม ผสมน้ำใจ แม่ไม่ไร น้ำพักน้ำแรงแม่เลี้ยงลูกมาตั้งแต่อ่อนเวลาลูกนอนไม่ได้ ไม่แรง แม่ขอให้ วิ่งงานแมลงสุดชี้แจงแม่มีน้ำใจ แม่อดข้าวเอา มาป้อนเวลาลูกนอนแม่ก็ใส่เพลงไว้ ร้องเพลงกล่อม ละมุม ละไม ไม่ไปไหน กล่อมให้ลูกนอน เธอก็ไข่ล้มต้มไข่กิน ไข่ตกดินได้ยินแม่สอนสอนทุกครั้ง จะนั่งจะนอนเมื่อลูกชะออนแม่ก็สอนพูดจา แม่คอยอุ้มชู คอยดูแล แต่ ช้าแต่เขาก็แห่นางมาแต่ ช้าแต่เขาแห่ เขาหาพอถึงศาลาเขาก็วางลายลง พอถึงเวลา ก็ให้เข้าโรงเรียนทุกวันแวะเวียนเพียนรักเพียนส่งให้เรียนให้รู้ ให้อยู่ดำรงโตขึ้นประสงค์ ให้บรรพชา เรียนทางโลกก็ให้ดีล้ำเรียนทางธรรมก็ให้ศรัทธาเรียนรู้ ลึกเมื่อศึกออกมาให้ รับปริญญามีหน้าเชิดชู เมื่อโตใหญ่พ้นวัยน้องให้หา คู่ครองให้หมอหาคู่ ให้มีหลักฐานมีงานเฟื่องฟู มีกินมีอยู่ไม่ต้อง วงใย เอาไปเมาต่อแล้ว เมาต่อแล้ว คนเมาขับรถ คนเมาขับรถแล้วหมดสภาพคนเมาแล้วขับ เขาจับเขาที่ กินเหล้าเงินเปลืองมีเรื่องต่อยตีฆ่ากันเป็นผี ก็มีมากมายกินเหล้าเมาว่าซ้ำซากเราหรือขาดคนนับถือในขั้นสุดท้ายเดินขวางถนน เดินคนน้ำลายคิดแล้วน่าอายเดินสายโซเซ คิดถึงญาติมิตรที่ติดที่ตามเคยรักศรรามว่างามว่าเก๋ จะเลิกเกกมาเรขอเป็นพระเอกลิเกนะที่ขาดนะเจ๊ ที่ทุ่มเทเอาใจ หากใครให้แบ่ง หากใครให้แบ่งใบแดงก็รับเป็นเงินเป็นทรัพย์ จะรับเอาไว้ แบงค์20ก็รับได้
เหรียญ5เหรียญ10 ครับ
ก็รับได้
โอ้โห
เป็นเงินเป็นทรัพย์ จะรับเอาไว้จะนอนกกตลอดจะนอน กอดมาลาย โอ้ แม่ที่ให้ ศรรามจะไม่ลืม
ขอบคุณครับเจ้าของ
พระคุ ณ
รางวัลและเสียงปรบมือนะครับ
ฮัลโหลฮัลโหล